เอาแล้วผมเหลือหลวงพ่อเงินขาฝั่งเนี้ย แต่ดูหน้าท่านอยู่ผมขึ้นไปปรับอีกนะ โอเคครับ เมื่อกี้ขอบคุณร้านพี่ป้อมเจ้าของร้านโกป้อมมาที่มาทักครับบีบคอ ทักทาย โอเคครับพี่ป้อมเที่ยวให้หนุกครับขอให้หลวงพ่อเงินคุ้มครองขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองครับขอให้ พระอาจารย์แจ้คุ้มครองครับแบบเอาไปใช้ทำเหรียญได้เลยนะครับไม่ห่วงห้ามครับ <laughs> เพื่อเป็นสิริมงคลครับ <laughs> ถ้าเกิดเครื่อง ซี เอ็ม ซี โน้ตมาโน้ตก็จะทำเหมือนกันนะทำเหรียญ เขียน สาม ดี โอเคครับสู้กับหลวงพ่อเงินต่อครับทำให้ดีที่สุด ดูไปก็แขนใหญ่ไป โอเคอย่าปรับแขนเนี่ยเครื่องนี้ โอเคครับวาดต่อแล้วขอบคุณงานเล้าวงมันขอบคุณโรบินสันลพบุรีที่ให้วาดรูปครับ